นี่อะไรแม่
ไส้หมู ไส้หมู ไส้หมูเดี๋ยวแม่จะเอาเนี่ยใส่ในนี้แล้วก็บีบลงไม่รู้มันจะเป็นยังไง จริงๆเขาใช้ขวดที่แม่ตัดขวดขวดมันปากขวดมันใหญ่ไป สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนมื้อนี้แม่บ้าน T&A 2ศรีพี่น้อง in Norway มีเมนูสินำเสนอจ้า มันก็ หนาวแล้วเนาะจ้าบ่มีหยังสิเฮ็ดเฮาก็เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดไปป่าไปหยังก็เลยมื้อนี้ คิดอยากกินไส้กรอกอีสานพี่น้องก็เลยไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ก็เลย ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ส่วนผสมของเฮาเนาะจ้านี่หมู 1 กิโลจ้าแล้วก็มันหมูนี่ประมาณ2 ขีดแล้วแต่เฮามักนะจ้า แล้วก็ข้าวสวย นี่จ้า แล้วก็ สามเกลอกระเทียมพริกไทยอันนี้เบิ่งสูตรเพิ่นมาจาก เฮ็ดกับข้าวกับนายแทนหรืออิหยังประมาณนี้นะจ้า แล้วก็พวก ซอสฟรุ้งฟริ้งของเพิ่นก็สอนอยู่ในสูตรนั่นน่ะจ้า แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนำเด้อจ้ามื้อนี้ใส่ทั้งข้าวสวยทั้งวุ้นเส้น แล้วอันนี้ใส่อยู่นี่เป็นไส้แช่เกลือนะจ้านี่ ใส่แช่เกลือแล้วบัดนี้ปาดขวดแล้วบัดขวดมันผัดใหญ่กว่า อันใส่ก็เลยว่าใส่หัวบีบเค้กที่มีอยู่บ้านนี่ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง มาขั้นตอนแรกเฮามาเฮ็ดเริ่มเฮ็ดเลยเนาะจ้าเนาะ ยืนเฮ็ดกันแล้วกันเนาะจ้าเนาะจั่งสิได้ สะดวก ขั้นตอนแรกจ้า เฮาก็ใส่ถุงมือก่อนเนาะ นี่ เฮาก็เอาหมูเอามันหมู นี่จ้ะมันหมูอันนี้สับเองบ่ได้ปั่นจ้ะสับ มันหมูใส่ เดี๋ยวเฮาผสมมันหมูกับเนื้อก่อน แล้วแต่มักจ้ะมักมันหลายมันหลายแต่ว่าจริงๆแล้วมันหมูมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะจ้ะเพื่อบ่ให้มัน แข็งจนเกินไป ไอ้หมูสับนี่ซื้อเป็นแพ็คจั่งซี้จ้ะ อยู่นี่เพิ่นขายเป็นแพ็คจั่งซี้ เพิ่นสิมีเกลือ อยู่ในนี่นำแล้วก็มีน้ำนำนะจ้ะแพ็คหนึ่งก็ประมาณ4 ขีด เฮาก็เอา2 ขีด ครึ่ง เอ้ย2 แพ็คครึ่งจ้ะ เดี๋ยวนวดหมูกับมันหมูเข้ากันจักแป๊บกันจ้ะ เฮาก็ใส่ นี่จ้ะ กระเทียมพริกไทยตามมักบางคนจะใส่แต่ กระเทียม แต่ว่านี่ในสูตรในแทนเพิ่นบอกว่าใส่กระเทียมพริกไทยนำ เฮาก็ตามเพิ่นเนาะจ้ะ เฮาก็ คลุกให้เข้ากัน สิใส่ทุกอย่างทีเดียวเลยก็ได้จ้ะ เฮาก็มาใส่น้ำซอส น้ำซอสฟรุ้งฟริ้งของเพิ่นก็สอนมาจ้ะ ในนี้ก็สิมี ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรส ฝาเขียวนะจ๊ะ แล้วก็ อย่างก็ผงรสดีหรือคนอร์แล้วแต่เฮาจะมีจ้ะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ที่ปรุงสำเร็จจังซี่แล้วนี่บ่แม่นหวงสูตรเด้พี่น้อง แต่ว่าคิดว่ามันสะดวกดีนะจ้ะ มันสะดวกมันง่าย ดีกว่าเฮาสิมาจับซอสไอ้ขวดซอสเขย่าเขย่า อันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ส่วนผสมมันน่ะ ผู้ใดอยากใส่ ผงนัวก็ใส่ไป ในสูตรเพิ่นก็มีบอกวิธีปรุง ซอสนะจ๊ะ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ว่า จัง อยู่ Norway นี่ต้องระวังเรื่องเค็มนิดนึง เพราะว่า ในหมูเพิ่นก็จะมีบางยี่ห้อเพิ่นจะมีเกลืออยู่แล้วจ้ะ เราต้อง ระวังเรื่องใส่เกลือใส่ซอสลงไปจะใส่หลายใส่หลายมันจะเค็มมันจะแก้ยากจ้ะ นี่จ้ะ เราก็คลุกคลุก นี่เราก็ใส่ ข้าวเนาะจ้ะ ข้าว แล้วแต่มักน้อยมักหลาย ตามสูตรเพิ่นก็มีบอกอยู่ดอกจ้าว่าข้าวเท่าใด อิหยังเท่าใด แต่ว่า อัน แม่บ้าน T&A มักดัดแปลงจ้ะ เฮ็ดสูตร ตามใจฉันเลยจ้ะ แต่ก็มีส่วนผสมของเพิ่นนำแน่ ก็บ่แม่นแต่ตามเจ้าของผู้เดียวนะจ้ะ ทีนี้ก็คลุกนะจ้ะ วุ้นเส้นก็ตัด จักว่าตัดสั้นตัดยาวอะจ้ะ แต่ก็ตัดอยู่ <laughs> เฮาคลุกผสมส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เฮาสามารถแบ่งน้อยๆเป็นก้อนน้อยๆจั่งซี้ เอาใส่อันถ้วยไปอบในไมโครเวฟซิมเบิ่งรสชาติก็ได้จ้ะ ถ้าเฮาย้านมันเค็มมัน จาง เฮาก็ซิม เฮาสิได้เพื่อความแน่นอนเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่บ้าน T&A ว่า คิดว่ามันต้อง ใส่อัน กระเทียมพริกไทยหมดเลยล่ะเนาะจ้ะเนาะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีจ้ะ เนี่ย ที่ตำ แต่บางสูตรเพิ่น ไส้กรอกอีสานอีหลีนี่เพิ่นก็สิใส่แต่กระเทียมแม่นบ่จ้ะ แต่พอดีมื้อคืนนี่หาเบิ่ง ไปถูกใจสูตร นายแทนเพิ่นก็เลยว่าเออเอาตามนี้ล่ะจ้ะ โอ้โอ้ย เหียซะเหียซ้ายเลยจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวสิซิมสิเอาไปใส่อันอบไมโครเวฟซิมจักหน่อยจ้ะว่ามัน พอดี ซอสพอดี เกลือละไปถ้าบ่นั้นเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเติมเนาะจ้ะ ซิมเบิ่งแล้วเอาเข้าไมโครเวฟซิมเบิ่งแล้วจ้าเมื่อกี้นี่แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะจืดถ้ามันสมแล้วมันจะจืดไปหน่อยนึง เราก็เติมซอสลงไปอีกจักหน่อย นวดต่อจ้ะ
นี่อะไรแม่
ไส้หมู ไส้หมู ไส้หมูเดี๋ยวแม่จะเอาเนี่ยใส่ในนี้แล้วก็บีบลงไม่รู้มันจะเป็นยังไง จริงๆเขาใช้ขวดที่แม่ตัดขวดขวดมันปากขวดมันใหญ่ไป ใส่ไม่ได้ มันนี่มีตากล้องกิตติมศักดิ์ ถ่ายให้โอ้ยเลื่อนดูเลยลูกผู้ชมบนสิหัวเวียนหัว อย่าดิ้นยืนอยู่ซื่อๆเวลาสิ มูบสิง่ายกับเบาๆซ่าๆแต่ตัว นี่จ้ะคิดว่าได้ที่แล้วล่ะแล้วเพิ่นบอกว่า พักไว้10 นาทีก่อนที่เฮาสิ เอาใส่ใส่จ้ะเดี๋ยวเฮาสิพักนี่ไว้10 นาทีเดี๋ยวจะมาเบิ่งขั้นตอนการ เอาใส่ใส่เนาะจ้ะเนาะไปเดี๋ยวจะ นี่จ้ะนวดแล้วแล้วเฮาก็พักไว้10 นาทีแล้ว บัดนี้เฮาสิมาใส่ ใส่จ้ะ สิมายัดใส่ใส่จ้ะ ลองเบิ่งบ่รู้มันจะบีบออกบ่จ้ะพี่น้อง บ่รู้จะบีบได้บ่เพราะว่ามันบ่คือครีมเนาะมันค่อนข้างจะแข็งจะแข็งกว่าครีมอะจ้ะ จะลองเบิ่ง เป็นลม จะสำเร็จบ่พี่น้องใส่อันนี้บีบนี่ ว่ามันสิได้ไปหาขวดน้ำอีกแล้วบ่ ก็พอได้อยู่เลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้แตก อ๋อถุงแตก เดี๋ยวจ้ะพี่น้องต้องแก้ไขกัน ถุงแตกจ้ะ ถุงบีบแตก ถุงเพิ่นจะแตกอยู่แล้วแหละ แตก เดี๋ยวเปลี่ยนถุงใหม่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งต่อเนาะจ้ะเนาะ จะพี่น้องเปลี่ยนแนวนั้นใหม่แหละ อันนั้นบ่ได้ผลจ้ะถุงมันก็ได้มันขาดง่ายจ้ะเพราะว่าโดยความที่ว่าอันนี้มันแน่นเนาะจ้ะ มันบ่ได้เหลวคักคือจังพวกครีมพวกนั้น ก็เลยบ่ได้ มันนี่ก็เลยให้เพิ่น ลูกชายเพิ่นตัด ขวดให้เพิ่นก็ตัดสั้นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยัดไปจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็สิ ยัดใส่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพิ่นตัดปากขวดให้สั้นโพดจ้ะ มันก็เลย ใส่ได้ทีละหน่อยหน่อย มันบ่ได้ง่ายเด้อจ้ะพี่น้องตอนยัดนี่ อยู่บ้านเฮาซื้อกินดีที่สุด <laughs> เอาอีหลีจ้ะ เมื่อยเลยแหมพี่น้องฮ้อนแหม มันบ่ได้ยัดง่ายๆเด้จ้ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเสร็จแล้วทุกอันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าสิเบิ่งตอนยัดมันก็สิโดนโพด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้า ไส้กรอก เรียบร้อยจ้า โอ้ คุ้มยัดยากคักพี่น้อง ยัดใส่ยากคัก โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อจ้ะเนี่ย เฮ็ดไส้กรอก รสชาติสิเป็นจั่งใดต้องติดตามเบิ่งตอนทอดแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่านี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาโดนคือกัน โอ้ย ยืนจนปวดหลังพี่น้อง ยัดไส้บ่แม่นง่ายๆเด้อ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยซื้อกินโลดจ้ะพี่น้อง จ้า จ้า สำหรับมื้อนี้คลิปไส้กรอกอีสาน ก็คงต้องขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขั้นตอนการเฮ็ดน่ะมันง่ายอยู่จ้า แต่ว่าตอนเฮายัดไส้น่ะ ด้วยความที่บ่เคยเฮ็ดมาก่อนน่ะจ้า มันก็สิยากๆ แต่ว่าก็สำเร็จเนาะจ้าเนาะ คันซั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวงวดหน้าสิพาเฮ็ดหยัง รอติดตามชมจ้า สวัสดีจ้า